ทุกมื้อของมิชา มีแต่ความอร่อยและยังเต็มไปด้วยโภชนาการที่ดี ครบทุกความต้องการของน้องเหมียว มีนเลยอยากจะส่งต่อความอร่อยนี้ไปให้กับน้องๆแมวจร ตามสถานสงเคราะห์หรือมูลนิธิต่างๆ ให้พวกเขาได้รับสิ่งดีๆ เหมือนกับนิชา
มีนมีนทำไง
นี่เลยเพียงแค่เล่นเกมมิโอเหมียวบิน เกมที่เหมาะกับชาวทาสแมว โดยการบินสะสมระยะทางเพื่อนำไปแลกเป็นอาหารแมว บินได้ หนึ่ง กิโลเมตร จะเท่ากับอาหารแมว หนึ่ง กิโลกรัม
แล้วมันเล่นไงอ่ะมีนมีน
ง่ายมากเลยมิชา แค่กดหน้าจอและหลบสิ่งกีดขวางให้ได้ ระหว่างบินยังมีไอเทมต่างๆให้เก็บเพิ่มด้วยนะ สะสมครบทุกๆ เจ็ด กิโลเมตร ก็แลกอาหารแมวมีโอได้เลย แอบบอกว่าผู้ชนะประจำสัปดาห์จะได้รับของรางวัลสุดพิเศษจากมีนด้วยนะ อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ
มีนมีน มิชาขอมีโอเพิ่มได้ไหม เมียว